ข้าราชการไทยรวมถึงลูกจ้างชั่วคราวพลเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท เตรียมรับเงินค่าครองชีพ ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติ ร่างระเบียบการคลัง ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว ให้และมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา พวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าแม้จะเป็นจำนวนเงินที่น้อยนะคะ แต่ก็รู้สึกดีใจที่จะมีรายได้เหยียบหมื่นครั้งแรกในชีวิต หลังทำงานมานานหลายปี ติดตามได้จากรายงาน ประภัสสรผู้มีวุฒิการศึกษา ปวช ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการฝ่ายศิลปกรรม ของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยมา หก ปีแล้ว จากเงินเดือนเริ่มต้นเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาท วันนี้เธอได้รับเงินเดือนหลังหักลบค่าประกันสังคม เหลือเพียง เก้าพันสามร้อย บาท พร้อมกับแบกรับภาระเลี้ยงดูลูกชายวัย หก ขวบ พ่อแม่ ค่าเช่าบ้าน และค่าเดินทาง นับว่าต้องสู้เพื่อให้ได้รายได้พอเดือนต่อเดือนหลังทราบข่าวมติคณะรัฐมนตรีให้ปรับขึ้นค่าครองชีพ จึงดีใจที่จะได้นำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายรายวัน และมีเงินเก็บออมไว้บ้าง
ถึงลำบากมันก็ลำบากแต่ก็ต้องต้องสู้ให้ให้จนถึงสิ้นเดือนให้จนกว่าเงินเดือนจะออกก็รู้สึกดีใจค่ะที่ที่ทางเอ่อเนี่ยที่เขาเพิ่มเงินให้กับลูกจ้างชั่วคราวอย่างเราอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไป เอ่อ ใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆ
เช่นเดียวกับนิวัฒน์เจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษา เป็นลูกจ้างชั่วคราวที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยมา สิบหก ปีแล้ว นิวัฒน์ยอมรับว่าแม้ได้เงินเดือนเพียงเดือนละ แปดพันเก้าร้อย บาท และมีภาระค่าผ่อนรถเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ต้องอาศัยเบี้ยเลี้ยงอยู่เวรประทังชีวิตแต่ละเดือน โดยไม่เคยมีเงินเก็บ ก็ยังภาคภูมิใจที่ได้ทำงานในหน่วยงานราชการ ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของชีวิตโดยการที่รัฐบาลอนุมัติเพิ่มค่าครองชีพนี้ แม้จะไม่ทำให้ถึงกับลืมตาอ้าปากได้ แต่ก็เป็นกำลังใจสำคัญในการทำงานต่อไป
มันได้เพิ่มกว่าเดิมไม่มากเท่าไหร่นะแต่มันก็แบบ คือตั้งแต่อยู่มามันรัฐรัฐก็ไม่เคยที่จะเพิ่มให้ขึ้นมากขนาดนี้ แล้วก็มาถึงยุคนี้อยู่ๆก็เพิ่มขึ้นถึงขึ้นถึงหมื่นนี่มันก็แปลกแปลกมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีกำลังใจ
การเพิ่มค่าครองชีพนี้เป็นการช่วยเหลือข้าราชการระดับล่างให้มีรายได้เพิ่ม ซึ่งขณะนี้กรมบัญชีกลางเตรียมพร้อมเบิกจ่ายเงินเพิ่มค่าครองชีพแล้ว ตามมติคณะรัฐมนตรี ลูกจ้างชั่วคราว ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ วุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี รวมถึงทหารกองประจำการที่มีรายได้ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ให้ได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวเพิ่มขึ้นจนถึง หนึ่งหมื่น บาทขณะที่ข้าราชการและลูกจ้างประจำ วุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี ซึ่งมีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท ให้ได้รับเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว เดือนละ สองพัน บาท แต่เมื่อรวมกับเงินเดือนแล้วจะต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท โดยมีผลย้อนหลังตามกำหนดเบิกจ่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป